จะเป็นยังไงถ้าจับดาบพิฆาตอสูรมาอยู่ในเกม Dress to Impress ใน Roblox โอเคค่ะ เราปรับผิวเป็นสีขาวก่อนเลยนะคะ ตัวละครตัวแรกเนี่ยเราจะมาสร้างน้องเนซึโกะจังกันเออโอเคเราจะให้เนซึโกะจังนะคะ ใส่เดรสตัวนี้เลยอุ้ยซึ่งเป็นเดรสที่มาใหม่สวยแบบสับมากโอเคเราจะปรับเป็นสีชมพูเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปรับอ่าตรงผิวๆนะคะ เป็นแบบว่าสีชมพูอ่อนแบบนี้ อุ้ยสีน่ารักมากเดรสตัวนี้คือเป็นเดรสใหม่ที่มาแบบน่ารักมากเลยนะคะโอ้โหแล้วมี pattern เพิ่มมาแบบใหม่แบบสับเยอะมากโอเคเดี๋ยวเราจะเลือกลายของเข็มขัดนะคะ แบบนี้นี่ แค่นี้ก็ดูเหมือนเนซุโกะแล้วป้าแล้วตรงขอบขอบนะคะ เราจะเอาเป็นสีเขียวเพื่อความแบบให้มันแบบว่ามีสีเขียวแซมนะคะ เหมือนกับต้นฉบับเนาะซึ่งเสื้อมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนมากแต่ก็คล้ายๆอุ้ยอุ้ยอันนี้คือเสื้อที่แบบคือที่แบบที่แบบพี่อันคิดมาโดยตลอดว่าเมื่อไหร่จะมีเสื้อตัวนี้มาสักทีคือเป็นแฟชั่นที่พี่อันชอบมาก แล้วพี่อันชอบใส่อะไรแบบนี้มากเลย ที่มันเป็นเสื้อแบบว่าเออมีแค่แขนนะคะ <laughs> มีแค่แขนเออแล้วเราก็ใส่เสื้อด้านในเอาแบบนี้อุ้ยน่ารักอ่ะเป็นเนสโกะจังที่น่ารักมากโอ้โหแล้วทรงผมมีมาใหม่เยอะมากโอเคเราจะเอาเป็นทรงนี้อุ้ยเห็นปะแค่นี้ก็ดูเป็นเนสโกะจังแล้วอ่ะโอ้โห น่ารักสุดๆไปเลยนะคะสำหรับน้องเนสโกะจังโอ้โหโอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้ใช่เลยอ่ะอันนี้คือใช่เลยอ่ะคือแบบโอ้โหดูเป็นเนสโกะจังมากแต่มันมีกาอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะอ่าเอาอันนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะคะเพราะว่าเรามีเวลาอีกแค่สองนาทีเท่านั้นแล้วเมื่อกี้เหลือบๆเห็นรองเท้าอันนี้ค่ะโอ้ my god ความเป็นดอกไม้ความเป็นซากุระเราจะปรับพื้นรองเท้าเป็นสีส้มๆน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะคะโอ้ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เกียร์นะคะแต่ก็เป็นแบบอ่าเนสโกะในเวอร์ชั่นแบบแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราต้องลบอันนี้ออกก่อนนะคะไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวโอเคแล้วก็ปรับนะคะก๊อปปี้สีตรงแขนมาไว้ตรงแบบว่าเออเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่อันก็ไม่แน่ใจว่ามันคือถุงเท้าหรือเปล่าตรงนี้ของเนสโกะนะโอเคแล้วต้องใส่โบให้เขาด้วยนะคะเอาเดี๋ยวทำไมกดไม่ได้คือแบบตอนนี้ map แบบปรับมาใหม่ใหญ่ขึ้นมากพี่อันก็คือแบบไม่ได้เล่นนานมากนี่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 เลิศไหมอันเลิศแม่เลิศอยู่นะโอ้นี่ก็แอบเข้ามาเล่นบ้างนะคะเพื่อให้จำได้ว่าของตรงไหนมันอยู่ตรงไหนบ้างคือตอนแรกเข้ามาก็คืองงไม่ไหวโอเคเดี๋ยวเราจะแทรกผมสีส้มสักหน่อยอุ้ยอันนี้ไม่ได้เลยอะคือแบบเนซึโกะจังเขาจะมีปลายผมสีส้มแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เลยไม่มีอันไหนได้เลยเหรอคะเนี่ยโอ้โหไหนลองดูซิถ้าเป็นสีส้มโอ้โห ไม่ได้เลยปะเอาดีๆแบบนี้คือไม่ได้เลยไหมอะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำเล็บกันดีกว่านะคะปรับเล็บเป็นสีชมพูแบบนี้อุ้ย เป็นเนซึโกะจังที่น่ารักมากเลยอะโอเคค่ะคุณผู้ชมและก็ถึงเวลาแฟชั่นโชว์โอ้ย อะไรจะหรูหราหมาเห่าห้องห้องขนาดนั้นคะโอ้โห จะห้องกันไปละให้สามดาวไปเลยค่ะ อ่าอันนี้แต่งเป็นแบบว่าโซเฟียแน่เลยอ่ะทุกคนอุ้ยน่ารักจริงๆเลยในธีมของแฟนตาซีเลยค่ะโอ้โหกระโดดไปหนึ่งทีให้สามดาวเช่นเดียวกันมาแล้วค่ะน้องเนซึโกะของเราเราก็กอบวางไปเลยสิคะแบบนี้ให้เขารู้ดิคะว่าฉันเนี่ยคือเนซึโกะอุ้ยเอาจริงๆคือแบบเนซึโกะน่ารักมากเลยต้องโหวตให้แล้วนะคะและแล้วผู้ชนะนั่นก็คืออุ้ยเราติดที่สองด้วยนะคะเนี่ยขอบคุณนะคะมาในธีมของสาวน้อยเวทมนต์นะคะโอเคเลยเราจะแต่งเป็นมิสซิรินะคะอุ้ยก็ต้องเป็นแบบว่าเสื้อคอวีแบบนี้ปะออกแนวแบบแซบๆนิดนึงคือชุดของมิสซิริเนี่ยเขาจะแบบออกแนวแซบกว่าทุกคนเลยนะคะเราก็จะเลือกแขนพองๆอันนี้มาด้วยเป็นสีขาวเนาะอ่าตรงปลายเนี่ยเราจะเอาเป็นสีดำนะคะเพื่อความ match เพื่อความ match ความปังเนาะอุ้ยเลิศและกระโปรงนะคะเราก็ต้องเดินมาเอาที่ตัวนี้เลยค่ะเพราะว่ากระโปรงตัวนี้เนี่ยสามารถทำแบบว่าปลายๆให้เป็นสีแบบว่าชมพูได้นะคะอุ้ยตรงปลายเขาเนี่ยก็จะเป็นชมพูบานเย็นเลยใช่ไหมล่ะนี่นี่นี่เราก็เลือกเป็นสีบานเย็นแบบนี้เลยนะคะให้เข้ากับน้องที่สุดเห็นป้าเพียงเท่านี้ก็ได้ชุดของมิสซิริแล้วอะทุกคนเป็นชุดแบบแซ่บๆปังๆอะไรอย่างงี้อุ้ยเลิศนะ โอเคต่อไปนะคะเราคิดว่าเราใส่ถุงเท้าให้น้องนะคะซึ่งด้านในเนี่ยบนสุดอะน้องจะมีความเป็นถุงเท้าสีออกแบบน้ำเงินเขียวๆไหมทุกคนออกเขียวๆกำๆน้ำเงินน้ำเงินพี่อันก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันน่ะสีก็จะเป็นประมาณนี้เลยได้อยู่ได้อยู่โอเคก็วางให้หมดเลยนะคะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก๊อปใหม่ก่อนโอเคก๊อปแล้วก็เอามาวางแบบนี้นะคะรถแล้วต่อไปเออไม่ใช่อันนี้ต่อไปนะคะเราก็จะมาเลือกถุงเท้าย่นๆแบบนี้ให้เป็นแบบ layer สองชั้นอะไรประมาณนี้แล้วก็เลือกลายเป็นแบบนี้นะคะไม่มีแนวตั้งเอาแนวนอนไปก่อนก็ได้แล้วกันนะอุ้ยอุ้ยเอาดีๆชุดนี้น่ารักมากเลยอ่ะโอ้โหน่ารักทุกชุดเลยนะคะยอตัวเองไม่ไหวโอเครองเท้าก็จะเลือกเป็นคู่นี้เลยนะคะพื้นก็จะเป็นสีขาวแล้วด้านในด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีชมพู อะสีชมพู ไหนมีใครชอบมิสซิริบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ ให้มิสซิริกี่ดาวค่ะอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะมามามาในส่วนของทรงผมนะคะโอ้โห ทรงผมใหม่เยอะมาก แต่ขอเล่นทรงผมเก่าก่อนแล้วกัน เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดนะคะ เราก็แบบไม่มีโอกาสได้ทดลองเท่าไหร่ เรามีเวลาจำกัดไง เราก็ต้องเลือกอันที่มั่นใจที่สุด ซึ่งสีเขียวจะเป็นเขียวแบบเขียวเขียวไปเลยอ่ะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้แหละได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ต้องมี layer แบบความเป็นสีชมพูปะอันนี้ต้องเป็นสีเขียวแน่เลยอ่ะเพราะว่าด้านบนมันโผล่อ่ะและอันนี้เป็นสีชมพูได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่น่าจะได้อะทำไงดีอ่ะทุกคนพี่แอมไม่รู้จะใส่ทรงผมยังไงเลยอ่ะเอ๊ะมันยากโอ้โหแล้วหมดเวลาซะด้วยหมดเวลาแต่งทรงผมซะด้วยหุยการผสมผมเยอะๆนี่คือแบบยากมากเลยนะคะโอเคระวังสีเขียวไปเนาะให้หมดเลยแล้วอันนี้เอาเป็นสีชมพูไปเลยเอาเป็นสีชมพูแบบนี้ไปเลยนะคะไหนดูหน่อยสิอุ๊ยมันเขียวเกินอ่ะความจริงชมพูอาจจะต้องเด่นกว่าหรือเปล่าเราจะทำยังไงดีสิโอ้โหแล้วเหลืออีกแปดนาทีทำไงดีโอเคก๊อปปี้สีชมพูนะคะแล้วก็เลือกเป็นหน้าม้านี้เลยเพื่อให้มันแบบดูเป็นชมพูที่เด่นขึ้นสองหนึ่งอ้า ขาดอีกอันหนึ่งอ่ะ มาค่ะคนแรกนะคะเอลซ่า Let it go แน่นอนอุ๊ยชอบอ่ะชอบเครื่องประดงเครื่องประดับอ่ะให้สามดาวไปเลยค่ะปานความรักกระบวนท่าที่หนึ่ง <laughs> อุ๊ยแต่เอาจริงน้องน่ารักอยู่นะโอ้โหแต่ขัดใจสีฟ้ามากเลยอ่ะทุกคนพี่อันแบบโอ้โหทำไม่ทันนะเสียดายมากเลยค่ะและผู้ชนะนั่นก็คือ ไม่มีดิฉันอ่าค่ะธีมต่อไปนะคะ costume party ซึ่งงานปาร์ตี้เนี่ยเราสามารถที่จะคอสเพย์ได้อย่างแน่นอนดิฉันแต่งตรงธีมแน่นอนเพราะว่าดิฉันคอสเพย์ค่ะโอเคพี่อันคิดว่าอ่าเสื้อคอเต่าของแบบที่ไม่ใช่ วี ไอ พี หายไปหรือเปล่าคะเหมือนว่าจะหายไปนะเนี่ยให้ตายเถอะใจร้ายมากโอ้โหเนื่องจากว่าคอเต่าเนี่ยของใน วี ไอ พี แล้วก็ข้างนอก วี ไอ พี อ่ะมันคล้ายกันมากเลยนะเขาก็เลยเอาออกแน่เลยอ่ะทุกคนหรือว่ามีอ่ะพี่อาจจะหาไม่เจอโอเคสีประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเสื้อของชิโนบุ โอเคชิโนบุต้องใส่แบบว่าเข็มขัดสีขาวด้วยใช่ไหมก็จะเป็นแบบนี้เลยก็จะเป็นชิโนบุเวอร์ชันแบบแฟชั่นนิดนึงอะนะคะ มันก็ต้องแฟชั่นหน่อยอะเนาะเพราะว่าเพราะว่าเราก็ต้อง adapt ให้มันแบบว่าคล้ายที่สุดนะคะเออไปค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปเลือกกางเกงให้กับน้องชิโนบุของเรากันดีกว่านะคะซึ่งน้องเนี่ยจะใส่เป็นกางเกงไม่ใช่กระโปรงนะทุกคนโอเคเราก็วางสีไปเลยนะคะแบบนี้วิแค่นี้ก็ดูเหมือนชุดดาบพิฆาตอสูรแล้วป้าทุกคนแค่นี้ก็ดูเหมือนแล้วแต่เราจะไปหาแขนมาเพิ่มนะคะเนื่องจากว่าด้านนอกอ่ะพี่อันคิดว่าเสื้อคลุมมันหายไปนะเสื้อคลุมมันหายไปปกติมันจะมีเสื้อคลุมนะแต่ว่าตอนเนี้ยไม่มีแล้วจ้าโอเค เราจะเอาปลายแขนเป็นสีดำแบบนี้นะ ให้เหมือนกับน้องเลยแล้วก็ตรงคอใส่เป็นโบแบบนี้นะคะ เออ ให้มันมีสีขาวตรงคอไง เหมือนกับต้นฉบับอะไรอย่างนี้ ต่อไปนะคะมาทำผมกันดีกว่า ซึ่งด้านหน้าเนี่ยพี่อันสังเกตเห็นว่าเขาจะมีความเป็นสีม่วงๆใช่ไหม บริเวณด้านหน้าแบบปลอยผมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นม่วงเข้มๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะก้าวผมขึ้นไปแบบทรงนี้เป็นสีดำ อุ๊ย สวยนะว่าไม่ได้ ต่อไปนะคะมาแต่งหน้ากันดีกว่า ความจริงอะหน้าเขาแต่งมาแบบแบวมากเลยอะแต่ตาของชิโนบุน่าจะเป็นสีม่วงหรือเปล่าอะทุกคนใช่ไหม เป็นสีม่วงแน่เลย อุ๊ย อันนี้ก็เข้านั่นเนี่ย โอ้โห ดูเหมือนว่าพี่อาน่าต้องแต่งเอง ถ้าอยากได้ตาสีม่วงไหนดูสิอ่ะปะอุ๊ย อันนี้ปรับเป็นสีม่วงได้ค่ะเลิศคือแบบแต่ละตามันก็ไม่สามารถปรับได้ทุกตานะคะ โอเคคิ้วประมาณนี้ อุ้ย สวย สวยเกิน สวยเกินไปไหน โอ้โห แต่งแค่นี้ก็คือสวยแล้วค่ะ ไม่ต้องแต่งอะไรมากมาย เขาไม่ค่อยมองหน้าเราหรอก <laughs> เอาดีๆ โอ้โอเค มาเลือกรองเท้ากันนะคะ ซึ่งพี่อันไม่แน่ใจว่าน้องชิโนบุใส่รองเท้าสีอะไรนะคะ พี่อันเลือกเป็นสีดำให้น้องก็แล้วกันเนาะ แล้วก็เออด้านในเอาเป็นสีอะไรดีอ่ะเอาเป็นสีชมพูดีไหม โอ้ ได้อยู่นะ ให้มันมีแทรกความเป็นแบบหวานๆกรุบๆนิดหนึ่งอุ๊ย เอาดีๆ มันก็แฟชั่นจ๋าอยู่ในคันนี้ โอ้โห เกือบแล้วนะคะ เกือบลืมเครื่องประดับที่เด่นสุดๆ ก็คือผีเสื้อด้านหลัง เออ เราไม่มีผีเสื้อนะคะ เราก็เอาเป็นโบไปก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เอาดีๆ มองผ่านๆ ก็ดูเป็นโบแบบว่าที่เป็นรูปผีเสื้อได้อยู่นะทุกคนเลิศอุ๊ยสวยอะเอาดีๆ ชิโนบุสวยมาก และก็ถึงเวลาแฟชั่นโชว์โอ้โห ปาร์ตี้ปาใจเวอร์โอ้โห เธอ เธอแซ่บมาก ชอบความแบบเอาโบมาด้านหน้ามากเลยอะค่ะ เลิศเลิศเลิศให้สี่ดาวไปเลย นี่ค่ะ แล้วน้องชิโนบุของเราก็คือน่ารักมาก น่ารักไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนะ ด้านหลังนั้นอะไรอะอุ้ยน่ากลัวเชียว นี่ไงเห็นไหมธีมปาร์ตี้อะมันสามารถแต่งเป็นตัวละครต่างๆ ได้ทุกคน อันนี้คือ Spider Woman ใช่ไหมอุ้ยเลิศให้สี่ดาวไปเลยน่ารัก และผู้ชนะนั่นก็คือ เออที่หนึ่งโอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะชอบตัวละครไหนที่สุดกันบ้างเอ่ย อยากให้สร้างตัวอะไรอีกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แล้วกด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย